การนำเสนอนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่าง Best Practice ในการขับเคลื่อนนโยบายของสถานศึกษา แอปพลิเคชัน ห้องเรียนครูธวัชชัย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ในรูปแบบออนไลน์ สำหรับผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนบะฮีวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร การจัดการศึกษาในปัจจุบันได้เห็นความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วของโลกยุคดิจิทัล จึงได้มีการจัดการศึกษาที่เน้นกระบวนการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความสามารถในการคิดแก้ปัญหา วิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ และนำความสามารถที่เกิดขึ้นจากการศึกษาไปประยุกต์ใช้จนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งเป็นฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้เรียนสามารถเกิดการพัฒนาตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา สถานศึกษาจึงได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ห้องเรียนครูธวัชชัย เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ในรูปแบบออนไลน์ สำหรับผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง ซึ่งมีทั้งรูปแบบที่เป็นแอปพลิเคชัน และรูปแบบเว็บไซต์ พร้อมสอดคล้องนโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา Anywhere Anytime กระบวนการออกแบบสื่อใช้ ADDIE Model มีการวิเคราะห์ การออกแบบ การพัฒนา การนำไปใช้ และการประเมิน โดยใช้เครื่องมือในการพัฒนา ดังนี้ ห้องเรียนครูธวัชชัย แหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน วิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ในรูปแบบออนไลน์ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ยังเป็นห้องเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน สถานศึกษามีสื่อการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาการคำนวณ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยี สำหรับผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ผ่านแอปพลิเคชัน เว็บไซต์ และผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ เบค Content Center ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ร้อยละร้อย ได้เรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชัน ห้องเรียนครูธวัชชัย แอปพลิเคชัน ห้องเรียนครูธวัชชัย มีประสิทธิภาพของนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถได้ ในการนี้ท่านผู้อำนวยการสุภรัตน์ อัฏฐประจง ผู้อำนวยการโรงเรียนบะฮีวิทยาคม จึงเล็งเห็นการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา จึงมีนโยบายให้ครูผู้สอนในรายวิชาอื่นๆ มีการประยุกต์ใช้อาจจะเป็นห้องเรียนออนไลน์ ซึ่งให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกับห้องเรียนครูธวัชชัย ซึ่งจะเป็นผลดีทั้งกับผู้เรียนและผู้สอน ข้าพเจ้านาย Tawatchai Takonok ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ